สวัสดีค่ะ ขอต้อนรับท่านผู้ชมเข้าสู่ข่าวเด่นข่าวเด็ด หนุ่มรวยเละถูกลอตเตอรี่คนเดียว หกร้อยสอง ใบ เผยชัดที่มาเลขเด็ด งดให้ยืมทุกกรณี กลายเป็นประเด็นที่สร้างความฮือฮาอย่างมาก หลังหวยออกงวดวันที่ หนึ่ง ธันวาคม เมื่อมีผู้ใช้เฟซบุ๊กชื่อว่า จากสาริยาชีวะได้ออกมาโพสต์ระบุว่า หกร้อยสอง ใบ เก้าหนึ่ง ในเป๋าตัง หนึ่งร้อยยี่สิบแปด ใบ ในสลากพลัส สี่ร้อยเจ็ดสิบสี่ ใบ ขอบคุณมากลูกชาย โดนรถชนท้ายมาเมื่อวันเสาร์ที่แล้ว แฮชแท็ก งดยืมเงินทุกกรณี เพราะผมมีหนี้ต้องจ่าย โดยผู้โพสต์ได้เผยภาพลอตเตอรี่ที่ถูกรางวัลเลขท้ายสองตัวหมายเลข เก้าหนึ่ง ที่ซื้อกับลอตเตอรี่พลัส โดยถูกรางวัลมากถึง สี่ร้อยเจ็ดสิบสี่ ใบ รวมเป็นเงิน เก้าจุดสี่ แสนบาท นอกจากนี้ยังถูกรางวัลลอตเตอรี่รางวัลเลขท้ายสองตัวหมายเลข เก้าหนึ่ง อีก หนึ่งร้อยยี่สิบแปด ใบ ที่ซื้อในแอปเป๋าตังรวมเป็นเงิน สองจุดห้า แสนบาท รวมแล้วหนุ่มรายนี้รับทรัพย์ไปเป็นล้านเลยทีเดียว เรียกได้ว่าดวงเฮงสุดๆ โดยที่มาเลขเด็ดให้โชคหนุ่มดวงเฮงคนนี้มาจากเลขทะเบียนรถยนต์หมายเลข หนึ่งเก้าหนึ่ง ของเจ้าตัวนั่นเอง แถมงานนี้ยังเน้นย้ำอีกว่างดให้ยืมทุกกรณี เพราะเจ้าตัวมีหนี้ต้องจ่ายเหมือนกัน และหลังจากที่โพสต์ดังกล่าวถูกเผยแพร่ออกไป ได้มีชาวเน็ตเข้ามาคอมเมนต์และร่วมแสดงความยินดีกันสนั่นโซเชียลเลยทีเดียว ขอขอบคุณข้อมูลจาก thainewsonline ดอท คอม ขอบคุณค่ะ